สวัสดีวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขาย 1 รายการนะคะ ลูกค้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปิดรายการเป็นรุ่นโครงรถไถนาเดินตามนะคะบิ๊กจิ๋ว88 หางโปร่งสีเขียวหางขาวนะคะคันนี้ล้อแดงเลยนะคะ ใน 1 คันมีหลายสีมากเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าจากบ้านวังแขมกำแพงเพชรนะคะ เดินทางมารับสินค้าเองถึงร้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าสามารถปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ หรือว่าจะทางหน้าเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ปิดการขายเป็นรุ่นบิ๊กจิ๋ว88 หางโป่งนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากบ้านวังแขมกำแพงเพชรของเรามากๆเลยนะคะ เดินทางมารับสินค้าเองถึงร้านเลยนะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ กับบิ๊กจิ๋ว88 นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ